สวัสดียามเช้านะครับ บ่เช้าดอกครับผม ตีห้า ตีห้ากว่าๆนะครับ เกือบหกโมงแล้วครับ แดดออกเสย เดี๋ยวผมสิพามา ลุ้นบั้งลันคือเก่านะครับเนาะ ยามบั้งลันคือเก่า ลุ้นเบิ่งหลังแรกเลยครับผม คือบ่ โอ้ มีตัวครับผม มีตัว มีตัว มีตัวครับผม มีตัว มีตัว สิตัวบ่ใหญ่นะครับเนาะ นี่บั้ง บั้งนึงครับผม ใส่สาเก่านะครับเนาะ เดี๋ยวว่ามันยังสิมันบ่ โอ้ มีตัว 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 มีตัวทั้งสองหลังนะครับเด้อ โอเคครับผม พยายามเบิ่งอยู่รถครับ ไปเบิ่งเนาะ อะไรหน่อย โอ้ อะไรหน่อยนะครับ นี่ครับผม สองแต้มครับผมน้อยๆ โอเคครับผม เดี๋ยวไปลุ้นเบิ้งหลังต่อไปนะครับ โอเคครับผม ไอ้หลังนี้ผมสิบ่ได้ลงไปถ่ายให้เบิ่งเด้อ มันเอากล้องลงไปบ่ได้ครับ มันหกแห้งนะครับ เดี๋ยวผมจะขอตั้งกล้องไว้นี่ว่า เอาเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ครับผม สองหลังหนึ่งนี่บ่เข้าเด้อ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งหลังนี้ครับบัดนี้ มันสิคือบ่ โอ้ มีตัวครับ มีตัว มาลุ้นมายามกันเบิ่งครับ โอ้ กล่องคือมั่วเลยเนาะ เดี๋ยวก็แปลงใหม่เนาะครับ ปลาไหลรุ่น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 นะครับ ปลาไหลหน่อย <laughs> นี่ครับ สามแต้มแล้วนะครับผม โอเคครับผม รุ่นรุ่น โอ้ฮอดแล้วครับผม ก็ ครับรถรถจอดนี่นะ มันก็พลาดไปแล้วนะครับสองหลัง นี่ครับผม เดี๋ยวจะเอาหลังข้างในออกมาก่อนเนาะ ทางมันไปยากได้จังหน่อย เออ สายนี่บาบามือหนึ่งเนาะครับ นี่อีกหลังหนึ่ง ไปเอาหลังในกันครับ บรรยากาศโอ้ ผมบ่คิดว่าแดดมันจะออกไวปานนี้เนาะครับ ตีห้าสี่สิบ แดดออกแล้วนะครับ นี่ครับบัง มีป่ะครับ บ่มีครับผม เชี่ยครับรุ่นหลังต่อไป โอ้รถเขาเจ้ามาหน้าป่ะ นี่ครับอีกหลังหนึ่ง มันสิเบิดบ่ครับ บ่มีแล้วครับหลังนี้ เอ้า รุ่นหลังสุดท้ายกันครับ เบิดบ่ปลาไหล เนี่ยว่ามันอยู่ข้างทาง เขาเจ้าก็สิใส่คือกันล่ะครับ นี่ครับหลังสุดท้ายของสารนี่ โอ้มีตัวครับมีตัว หลังสุดท้ายครับผม เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งกันทั้งเครื่องด้วยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเทเบิ่ง ปลาไหลตัวบ่ใหญ่ ปลาไหลตัวบ่ใหญ่นะครับ ครับผม สี่ตัว บ่ใหญ่ปานใดครับผม ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นหลังต่อไปนะครับเนาะ บรรยากาศหกโมง โอ้แดดออกเปรี้ยงๆเลยครับ ครับก็ฮอดไม้แล้วครับผม ไม้ที่ที่สามของเราครับ คือผู้ล่ะ เพราะว่าน้ำมันแห้งครับปีปีนี้ บ่แห้งก็เหลือหน่อยนะครับ ไปลุ้นหลังในก่อน โอ้หกแดดเด้อ นี่ครับผม เดี๋ยวผมออกมาก่อนเนาะเราจะถ่ายให้เบิ่ง ครับผมบ่ได้ครับผม สองหลังมันหนึ่งนี่ เดี๋ยวไปรุ่นหลังต่อไปนะครับเนาะ น้ำมันรถกับสีเบิดได้ครับบัดนี้ โอ้ น้ำมันรถสีเบิดแล้วครับ โอเคครับรุ่นตองต่อไปครับผม หอดอีกไม้หนึ่งแล้วนะครับเนาะ ไม้นี่ใส่ไปสามหลังนะครับ บรรยากาศ ผมใส่ไปสามหลังนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นพยายามเบิ่ง จะคือบ่เด้อ เพราะอะไรอยากพ่อแบบสายอยู่ในป่านะครับอันนี้มันอยู่ข้างทางไหม มันก็ต้องมีคนใส่ มันอยู่ข้างทางกัน โอ้ บ่คือหรอครับ ขนาดสาเป็นตะมีเด้ครับเนี่ย หลังแรกกับเฝ้าเลยครับ ครับรุ่นเบื้องหลังสอง นี่ครับหนทางอยู่ไกลๆนี่น้องไหม มาลุ้นมายามกันบ้างพี่น้องมันว่ามันจังได้ก็ได้ เอ๋อมีตัวเสย มีตัวเสย มีตัวเสยครับผม ตัวใหญ่ความครับเบื้องสถานการณ์แล้ว แล้วไปรุ่นเบื้องหลังสุดท้ายครับผม หลังสุดท้ายของสานี่ เออ มีตัวเสยแมงหนึ่งนี่ นี่ครับหลังสุดท้าย บังเงาครับบังไงครับ เออคือพนอนหลังสุดท้าย โอ้ยคือส่งจิบคือเลย เบื้องหลังนั้นครับ โอ้แดดก็ออกไวๆครับผม ตีห้าห้าสิบแดดออกแล้วไหม โอเคครับผม มาเทกันเปิ้ง ผมตั้งกล้องก่อน ของก็ ของก็พังหมดแล้วนะครับ ผมเห็นดิเห็นไหมครับ ให้ผมเอาโทรศัพท์ผมนอน นอนอย่างนี้เลย มันจะเห็นบ่ล่ะ นี่หลังนี้ครับผม โอ้ ว่าปลาไหลครับ ว่าปลาไหลอีกแล้ว เอาวักวักวัก ไงก็มูเลยครับตัวนี้ เอาเอาเดี๋ยวผมจับกันเลยครับเด้อ เออ อ๋อตัวนี้ครับผมตัวนี้ครับ นี่ครับผม เคลียร์ครับผม ให้ไปรุ่นหลังต่อไปกันเบ้าง ฮอดแล้วครับ ไม้สุดท้าย ไม้สุดท้ายที่เด็ดครับ เบื้องเบื้องสาเด้อครับเด้อ แต่ว่ามันมันมันเป็นไม้เก่า ผมว่าซ้ำไม้เก่านะครับ เดี๋ยวผมแซ่ปลาไหลกันสิตาย เสียไปนี่กันนะครับ เอาเดี๋ยวไปยามมึงหลังในกันกันได้ ใส่ไปทั้งเบิดสี่หลัง นี่ครับหลังหนึ่ง อันนี้จะเป็นหลังไง ครับผมจะเป็นหลังไง มองอย่างไงกันเลย โอ้เป็นเบาๆไม่มีนะครับเป็นเบาๆสิ ไม้เก่ามันเบิดว่าง ก็มาใส่เถื่อเดียวนะ นี่ครับ นี่ครับผม ใส่เถื่อเดียวนึงก็สิเบิดบ่ มันก็ใส่ เอามีตัวอยู่ครับตัวนี้ กุลุงกุลุงอยู่ เอาเขาลังนึงนะครับ เลขสองครับผมเลขสอง เอาจิ้มตัวนี้ก่อน นี่ครับลังหนึ่ง นะครับไปเอาลังนั้นก่อน โอ้มันเด้อปูเด้อ นี่ครับลังในปลา คือบ่ โอ้มีตัวครับผม มีตัวอยู่ครับ จ้างสิตัวน้อย ตัวน้อยครับผมตัวน้อย ครับเบื้องหลังสุดท้ายนะครับ หลังสุดท้ายอยู่นี่ หลังสุดท้ายอีกหน่อยก็มู ท่อหน่อยครับผม อ้าวมีตัวอีกแล้วครับผม มีตัวครับผมเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนเด้อ ขอตั้งกล้องจะบาดก่อนครับ โอ้สิตั้งเลยพี่น้องผมว่านี่ นี่ครับผม โอเคครับ โอ้มันมันเอาไปหนีบ่ได้นะครับผมว่า คันเขาเท่นี่เท่บ่ดี ลงไปมันเก่าเลยครับ เอาลองนี้ก่อน คันเท่บ่ดีนี่รุดคักๆผมว่าไปเท่ทั้งรถดีกว่า มันออกมันออกได้นะครับของของมันออกได้ ครับผมเดี๋ยวไปลุ้นเบื้องรถ โอเคครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันเบื้อง ซี่หลัง มันออกได้นะครับขั้นเท ขั้นเทอยู่ห้องลุมนี่มันออกได้ครับผม ครับมึงตัวไหนกัน รู้เลย โอ้ รุ่นฉีกกระเดือนครับรุ่นฉีกกระเดือน นี่ครับอีกลังนึง โอ้ ตัวงามครับผมตัวงามครับ ลังไง บ่ถือทหารครับผม เดี๋ยวมึงลังใหม่ลังนี้ส่งหนักครับ โอ้ สอง สองแต้มครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมสีสรุปผลงานเนาะ นี่ครับผม สรุปผลงานปลาไหลมือเนี่ย โอ้ไหลอยู่ครับ ไหลอยู่ครับผมไหลอยู่ โอเคครับผม ครับผม เดี๋ยวผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ได้หลายอยู่ครับผม นี่ครับ ครับขั้น ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับเนาะ เพื่อจะได้เฮ็ดคลิป ต่อไปนะครับโอ้แสง ครับผม ครับเพื่อจะได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับเนาะ กับเป็นกำลังแรงใจให้ลูกอีสานร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อครับเด้อ สำหรับวิธี การหาอยู่หากินนะครับ ก็ บ่มีอย่างไรนะครับผมก็ขอขอบคุณ ทุกซับทุกไลค์นะครับขอบคุณครับผม